สวัสดีค่ะ นี่ยายจอยจะมาเฮ็ดสปาเกตตี้ สปาเกตตี้มะเขือเทศพี่น้องจ้ะ ใส่แฮมเนาะค่ะเนาะหอมหัวใหญ่ สปาเกตตี้ กันเรียกใส่หอมหัวใหญ่ลงผัด ผัดหอมหัวใหญ่ก่อน ผักก็มีหัวแครอทพี่น้อง เอาแครอทใส่เนาะ นี่สปาเกตตี้ผัก ทำสปาเกตตี้มะเขือเทศใส่แครอทพี่น้อง ให้พ่อใหญ่กิน ผัดหอมหัวใหญ่จักให้มันเหลืองๆก่อน มันก็ต้มสปาเกตตี้ หลังจากนั้นก็เอาแฮมลงผัดใส่กันให้เหลืองเนาะค่ะเนาะ แฮมบ่ใส่หลายหรอกพี่น้องใส่แล้วพ่อใหญ่ก็บ่ค่อยกิน ใส่ส่ำนี้พอ ผัดแฮมให้กรอบๆ แฮมกับไอ้หอมหัวใหญ่ให้มันเหลืองๆ ตอนเราก็ยังเอาแครอทลงผัดใส่กันบักเขือเทศเนาะค่ะเนาะ พริกไทย บ่มีหยังหลายพี่น้อง แฮมนี่ก็เค็มแล้ว เส้นสปาเกตตี้ก็ต้มใส่เกลือแล้วบ่ได้ใส่อิหยังหลายใส่แต่พริกไทยพอ คันมันจางเราก็จั่งเอาผงปรุงรสใส่นำจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ผัดจักหน่อยก่อนพี่น้อง หลังจากนั้นใส่แครอท แครอทยายจอยฝานบางๆเอาพี่น้อง ใส่แครอทลงไป พริกไทยลงไป จะได้หอมหอม สปาเกตตี้ผักอย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็ใส่บักเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศหลายบัดนี้ ค่อยๆผัด บ่ได้ผัดไฟแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆผัด ผัด ใส่เกลือนิดนึง เอาเส้นลงเนาะ เส้นที่ยายจอยต้มไว้ หอม นี่พี่น้อง แล้วแล้ว แล้วแล้วพี่น้องจ๋า แล้วแล้ว ชีสใส่เล็กน้อยพี่น้องจ๋า ใส่บ่หลาย ใส่ส่ำนี้พอ พาร์เมซาน เคเซ ชีส หยังชีสเนาะค่ะเนาะ ก็ปิดบัดนี้ เทใส่จานให้พ่อใหญ่บัดนี้พี่น้อง สปาเกตตีบักเขือเทศ ยกบ่ได้ ให้พ่อใหญ่มายกให้ ใส่หัวแครอท ใส่บักเขือเทศแซ่บๆ อร่อย อร่อย อ่ะ กินลงไปบัดนี้ น่ากินบ่พี่น้องจ๋า นี่ สปาเกตตี้มะเขือเทศ ใส่แฮม ใส่แฮมบ่หลายเนาะค่ะเนาะ ใส่ชีสนำ จากช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ แม่จ้อยบ่ได้เฮ็ด พ่อใหญ่วินนี่เป็นผู้กินคือเก่าล่ะพี่น้อง อาหารฝรั่งสปาเกตตี้จ้า ช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องจ้า ที่เข้ามาเบิ่งยายจ้อย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์ กดซับตะไคร้ให้ยายจ้อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เว้ากะลิ้นพันละพี่น้องจ้า เฮ็ดสวนหัวก็แล้วพี่น้องจ้า ฟ้าวหลาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ